I wish I could say that I hate you, but I just hate that I love you. I wish I could say that I moved on, but I'm always thinking of you. I wish I could say I don't lurk.
อ้าว มา สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับริวล็อบ vfriends นะฮะก็นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะลวดนะครับเอ่อลวดเมฟลวดเมฟนะครับก็เอ่อเป็นลวดของ Ecigguo นะครับผมลวดของ พี โอ นั่นเองนะฮะ ลวดตัวนี้นะครับที่ผมได้มานั้นเป็นลวด Alien Coil นะครับผม เวอร์ชันสามนะครับ วี สาม นะฮะ Alien วี สาม นะครับผมส่วน ตัวลวดเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวผมจะซูมไว้ให้นะครับตอนตอนเราจะมาโมกันอีกทีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก็ลวดตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับใช้กับ mod นะฮะ mod แท่งอะไรอย่างงี้ mod ยิงสดนะครับเห็นแกว่าเป็นสูตรเดียวกับ M-Turk เลยครับลวดที่แบบว่าแบรนด์นอกครับแบบราคาแพงนะครับลวด คู่แปดร้อยอย่างเงี้ย นะฮะก็จะสูตรเดียวกับตัวนั้นเลยนะครับผมก็นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองโม่ให้ดูกัน นะฮะแล้วก็ดูประสิทธิภาพของมันว่าเป็นยังไงนะครับผมมาดูกันว่าควันมันตูมไหมนะฮะก็นะครับยังไงก็เดี๋ยว สักน้ำยาหก ก็นะครับตัวตัวลวดนะฮะ ตัวลวดโอห์มจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับผมก็โอห์มต่ำต่ำพอสมควรเลยนะครับต่ำมากด้วยผมว่าสำหรับผมนะ นะครับก็มือใหม่ก็เล่นระวังระวังนะครับผมนะฮะโอห์มต่ำถามว่าอันตรายไหมมันก็อันตรายนะครับแต่ว่าถ้าเรารู้วิธีเล่นมันนะครับรู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้องนะครับก็ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้หรอกครับ เพียงแค่ว่าเราแค่ต้องศึกษาแล้วก็ระวังนะครับในการใช้มอดนะครับเพราะว่ามันบางทีเหตุที่มันระเบิดอาจจะเก็บเก็บคู่กับเหรียญนะฮะหรือว่าตัวตัวมอดตัวตูดนะครับอย่างเป็นแม่เหล็กเงี้ย บางทีเราเราไม่ได้ล็อกเขาค้างเงี้ยมันก็ยิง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 จ่ายไฟจนถ่านนะครับมัน ขั้วบวกขั้วลบมันชนกันจนแบบยิงไฟจนเกิดอาการทำให้ถ่านมัน spark แล้วก็ระเบิดนะครับผมก็เป็นข่าวกันไปนะครับก็นะครับเดี๋ยวเราไป โมกันเลยดีกว่าครับว่าผลออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็ไปชมกันเลยดีกว่านะครับไปเลย
That I love you. I wish I could say that I'm
มาครับเดี๋ยวผมจะมา modify ให้เพื่อนๆดูกันนะครับมาเอ่อเดี๋ยวก็คือการใส่ลวดนะครับมอดที่จะใช้วันนี้นะครับก็เป็นมอดของ Coil Art นะครับผม อ่านะฮะ อ่าก็เพิ่งรีวิวกันไปนะฮะก็เห็น ประสิทธิภาพของ Coil Art แล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะวันนี้นะครับก็อะตอมนะครับอะตอมของเราก็วันนี้จะเป็นกูล Lost Art นะครับยี่สิบสี่มิลนะครับผมเป็นตัว Limited นะฮะ จำไม่ได้แล้วว่ามีกี่ตัวในโลกนะครับผมก็ กดมาทันนะครับ <laughs> นะครับ ก็ข้างในก็เยินพอสมควรนะครับ ก็ใช้มานานแล้วนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ Coil Master นะครับ Coil Master Mini นะครับ แล้วก็น้ำยาที่ใช้วันนี้ก็เป็น Perform นะครับผม น้ำยามาเลนะครับ เป็นสายขนมนะครับ Strawberry Cream Puff Strawberry Cream Puff นะครับ ไอสัตว์เลยนะฮะ ก็ Strawberry Cream Puff นะครับ ลิ้นพันกันนะฮะ ก็ อร่อยมากนะครับ ผมอยากให้ลองกันนะฮะ น้ำยาตัวนี้ จริงๆ ดูดและอิ่มอะนะฮะ ก็เป็นรู้สึกตัวนี้ก็เป็นนิกสามมั้งครับ แต่ว่า ให้ความรู้สึกว่าเหมือนนิกหกมากเลย นะ กลิ่นหอมนะครับ หวาน นะฮะ ดูดเยอะๆก็อาจจะเลี่ยนหน่อยนะตัวนี้นะครับ ก็มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ใส่ เอ่อเราจะมาใส่ลวดกันนะฮะ ก็มันไม่ไม่ได้โมอะไรมากมายครับ ก็แค่ใส่ลวดนะฮะ ก็จะใส่ให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันนะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาดูลวดกันก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนจะใส่ลวดนะครับผม มา ให้ดูชิ้นงานของลวดนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สำลีนี่ไม่มั่นใจเอามาดูดได้ต่อหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับ ตัวลวดเป็นแกน สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ห้ารอบนะครับ สองจุดห้า ห้ารอบนะฮะ ครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เล็บไม่ได้ตัดนะครับ เล็บยาวมากเลย สกปรกไหม นะครับ ก็ นิดนึง <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ตัวลวดนะครับ เป็นอย่างนี้นะ นะครับ งานดีครับ งานดีเลย นะฮะ นะครับ แกน สองจุดห้า นะฮะ นะครับ มือสั่นหน่อยนะครับ นะฮะ ก็มา เรามาใส่กันเลยดีกว่านะครับผม ใส่ลวดกันเลย นะฮะ
Every hour or two. I wish I could say I don't want you, but then I'd be lying to you. I pray that you just would love me back, love me back, love me back. Pray that you just would love me back, love me back. I pray that you just would love me back, love me back. I pray that you just would love me back, love me back.
It's funny how I never thought I'd relate to Drake. 'Cause the
ก็น็อตผมไปหมดแล้วเนี่ย เกลียวหวานหมดแล้ว นะครับ ก็ รำคาญไอ้เส้นๆนี้เว้ยเฮ้ย แม่งลุงลังที่ไหนตอนนี้ขอจัดลวดก่อนแล้วกันนะครับผม
Night, would you come back to me? And if I walked on water, would you come out to save? Now I can't spend my life.
ครับตัวลวดก็อ่อนนะครับ แบบจัดง่ายดีนะฮะนะครับ สามารถจัดลวดได้ง่ายดีนะครับ นะครับ ก็ จัดตรงแล้วนะครับ มันขันแน่นมากไม่ได้ครับ เพราะว่าน็อตมันทับกันนะฮะ ก็กูลนะครับ ผมมีข้อควรระวังนะครับ ในการคน คนที่มีกูลอยู่นะ ผมเตือนไว้ก่อนนะครับ ว่า ไอ้ตรงเนี้ย เห็นไอ้ตรงชั้นๆนี่ไหม ที่ที่เป็นตัวล็อกเนี่ยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผม โฟกัสให้ ที่เป็นตัวล็อกเนี่ย นี่ครับ ตัวล็อกเนี่ย คือถ้าลวดมันทับกันบ่อยๆอย่างเงี้ย นะครับ ลวดมันทับกันบ่อยๆอย่างเงี้ย ตัวตัวล็อกเนี่ยแม่งจะงอตามนะ นะ ซึ่ง ไม่มั่นใจว่าใช้ไปนานๆมันจะมีโอกาสหักหรือเปล่า เพราะว่าของผมก่อนหน้านี้ มันวางทับกันอย่างเงี้ยจนงอเลยอ่ะ อืม ผม ผมขอแก้ให้มันไม่ทับกันดีกว่านะ โอเคครับ ไม่ทับกันแล้วเนาะ จากนั้นก็ค่อย ค่อยจัดลวดใหม่อีกทีให้มันเท่ากันก็ได้ครับ อย่างเงี้ย นะครับ ก็แก้ให้มันไม่ทับกันแล้วเนาะ นะครับ ไม่ทับกันแล้วนะฮะ ก็จะเป็นการช่วยรักษาเจ้าฐาน ไอ้ ไอ้เจ้าตัวล็อกเนี่ยครับ แผ่นล็อกเนี่ยครับ ให้มันใช้ได้นานขึ้นนะครับ สำหรับ เอ่อ การใส่พวกลวดเอเลี่ยนอะไรพวกเนี้ย มันลวดมันทับกันและลวดมันเป็นลวดหนาครับ ลวดมันใหญ่นะครับ ก็ทำให้ตัวนี้พังได้นะครับ ก็ผมก็เลย แก้ให้ไม่ทับกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆระวังกันด้วยนะครับ มันพังได้ครับ <laughs> ก็เลยมาแชร์นะครับ แชร์ แชร์ความรู้ฮะ
Love me back, love me back.
Girl, I swear you only wanna catch.
อ่ะ พอแล้ว จัดพอแล้วนะครับ ก็อ่ะ ส่วนตัวผมนะ ผมชอบวางลวดสูงๆนะครับ ผม เพราะว่าความรู้สึกมันเหมือนกับว่าน้ำยามันกระเด็นเข้าปากดี ผมชอบ นะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบน้ำยากระเด็นเข้าปากก็วางลวดต่ำลงหน่อยก็ได้ครับ กดลวดลงไปนะฮะ แล้วแต่คนชอบเนาะ อะไรเนี่ยพี่โอลวดก็แข็งเหลือเกินเลยพี่ ทำมาซะแข็งเลย ตัดโคตรยากเลย อืม อืมก็จะออกนะ นะครับ อืม ก็ขออนุญาตเก็บลวดแป๊บหนึ่งนะครับ อืม อืม นะครับ ก็เก็บลวดขึ้น อืม อืม นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัดลวดอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว burn ต่อ burn ต่อนะครับ burn กันต่อนะ โห ไฟมาเร็วนะครับนี่ นะฮะ นะฮะ ก็ใครชอบ ลวดให้เป็นสีลุ้งๆนะครับ แบบอย่างนี้ก็ burn แค่นี้พอนะครับ ถ้าจะเอาไว้ถ่ายรูปเนาะ ก็ burn ทีสองทีอย่างเงี้ย burn ให้ให้ไฟมันขึ้นนะฮะ แล้ว ลวดมันก็จะมีสี ของมันออกมาเองนะครับผมนะฮะ burn กันต่อดีกว่า นะครับ ลวดก็ อย่า burn ให้มันส้มจัดนะครับนะฮะ burn ส้มจัดแล้วเหมือนว่าอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วพี่แกเคยบอกไว้ว่าอย่า burn ให้มันส้มจัดจัดอะนะฮะ ลวดมันพังไวมั้ง burn แบบที่ผม burn เนี่ย ส้มหน่อยๆก็หยุดนะฮะ <laughs> เฮียนิกไอสัตว์เอ้ย ลั่นมาเฉยเลยสักครู่นะครับแป๊บแป๊บนี้กูถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง ถ่ายรีวิวอยู่แป๊บนึงนะนะครับก็ให้มัน ส้มอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ อืมอย่าให้มันส้มไปกว่านี้นะครับโหไฟแม่งมาไวมากเลยลวดเนี้ย นะฮะ โอเคแล้วครับ burn พอแล้วนะฮะ ก็ เอาสมอดร้อนเลยอะ คือลวดแม่ง ไฟแม่งวิ่งผ่าน ไวมากนะฮะ แล้วก็มอดร้อนเร็วมากด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาใส่สำลีกันผมรอ ให้เขาหายร้อนแป๊บหนึ่งเนาะ สำลีก็เช่นเคยครับ Atomics นะครับคอตตอนนะฮะ ก็จะมาลองกันดูนะจ๊ะ
I wish I could say I don't want you, but then I'd be lying to you. I pray that you just would love me back, love.
ก็กำลังจะมาจัดสำลีกันต่อนะฮะ
Pray that you just would love me back, love me back. I pray that you just would love me back, love me back. I pray that you just would.
นะครับก็ จะเสร็จแล้วนะ นี้มาเลาะน้ำยากันนะฮะ
We was born to make mistakes, but not fake this perfection. Fuck that, let
โอเค เยิ้มเต็มที่นะฮะ ทีนี้จะมาลองยิงไฟฮะ มันตูมตามเพียงใดนะครับ อืม อ่านะครับก็ อืมมาแล้วมาแล้วน้ำยาเยอะนะครับใจเย็น นะครับ นะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสักครู่หลบก่อนเดี๋ยวเลอะเทอะ นะฮะ นะครับก็ โอ้โห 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 พูดไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับ แม่ง โอ้ยน้ำยาใส่เยอะไปสัตว์เอ้ย เต็มมือเลยชิบหายตะครู่ครับเจ็ดก่อนนี้อ่ะ แป๊บหนึ่ง กูก็ว่าเหี้ยอะไรร้อนๆ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับ โอ้แต่ม็อดแม่ง เอ้ย แต่แต่แต่ลวดแม่ง ยอมว่ะเฮีย สุดตีนจริง แม่งยิงซะแบบ ตัวผมเองยังตกใจเลย ดูดิ โอ้โห นะฮะ ก็ ขอลองดูดก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้วเซียนนะฮะ อยากรู้ feel เป็นไงนะครับ โอ้โห โอ้โห จริงๆว่ะ อืม สุดยอด มา เดี๋ยวเรามาดูควันกันเลยดีกว่าครับ ไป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  เดี๋ยวผมจะ เอ่อ burn ให้ดูก่อนแล้วกันอีกรอบนึงครับ แบบแบบระยะห่างไกลดีกว่านะ ลั่นๆเลยเมื่อกี้ โอ้โห สุดยอด นะฮะ นี่นะ แอร์กดค้างกันปิดแอร์แป๊บหนึ่ง อือหือ อือหือ นะครับ นะฮะ โอ้โห แม่งสุดยอดว่ะ ลวดนี่แบบ ความร้อนมาเร็วนะ แล้วก็ ไฟแม่งมาเร็ว แล้วก็คือแบบ มันเป็นลวดที่ถนอมสำลีเนี่ยนะผมว่า คือสำลีแม่ง burn แล้วแบบว่า ไม่มีความไหม้อะดูดิ คือ burn นานๆแล้วก็ไม่ไหม้อะ ไม่รู้เห็นกันป่ะนะเห็นป่ะ มันไม่ไหม้อะ มันไม่เป็นรอยไม่ไหม้อะครับ คือลวดแม่งโอเคมากเลยนะ ผมว่า เดี๋ยวคราวนี้มาดูควันกันดีกว่านะครับ นะฮะ ก็โอ้ยเหี้ยจูบไวครับ ผมว่านะ อีกทีนึงแล้วกัน อุ้ยจะอ้วก กลับมาแล้วนะครับ ก็ เมาเลยนะครับ ก็ นะครับ ก็ลองแล้วนะครับ เห็นแล้วนะครับ ควันนะครับ ตูมนะครับ ควันเยอะมากนะครับผม ก็สายควันนี่ผมอยากให้ลองเลยอ่ะ แบบว่าลวดแม่งควันเยอะนะครับ แล้วก็กลิ่นชัด รสชาติดีมาหมดทุกอย่างเลยครับ อันนี้ลวดนี่ ระดับ ไฮเลยนะฮะ ราคาก็ถูกด้วยนะครับเวอร์ชันสามนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เห็นกันไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็ลองตัดสินใจกันดูครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูนะฮะ ของดีๆแบบนี้ก็ผมก็ยินดีนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองกันนะฮะ ถ้าชอบก็ติดต่อมาได้เลยครับที่ที่ช่องข้อความด้านล่างเนี่ยครับ ติดต่อกันมาได้นะครับผมก็ผมจะทิ้งไลน์ไว้เป็น add ไลน์นะครับชื่อร้านว่า Vape Friend Shop นะครับ ก็ทักไปหาที่ร้านเขาได้เลยครับ เขาสามารถติดต่อให้ได้นะครับผมก็หรือใครอยากติดต่อซื้อลวดนี้โดยตรงนะครับ พิมพ์ Facebook เลยนะครับว่า ECIGGUO นะครับผม พอดดูนะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลย ECIGGUOTHAILAND นะครับผมก็พี่โอครับ ขออนุญาตนะครับ ผมขอ tie-in ขายเสื้อของผมหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมขอฝากเสื้อด้วยนะครับ เสื้อของ vfriends นะครับมานะฮะ เป็นเสื้อของพวกเรานะครับ ทีม vfriends นะครับ Vapetrick นะครับ เล่น Vapetrick ก็เป็นทีมหนึ่งที่เล่นควันนะครับเล่นเป่าวงกลมไหมแมงกะพรุนนี่นะครับ ก็ทำขึ้นมานะครับ เสื้อทีมของพวกเรานะครับ ให้เพื่อนๆที่ ติดตามบน YouTube นะครับ หรือว่าแฟนคลับนะครับ คนที่ชื่นชอบพวกเรานะครับ ก็อยากให้เป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ก็ สามารถซื้อเสื้อตัวนี้ได้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยนะครับ ห้าสิบ บาทนะครับผมก็ลายเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเขียนว่า vfriends นะครับ แล้วก็ Vapetrick Make Friend นะฮะ Vapetrick Make Friend นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ข้างแขนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รูป ธงชาติประเทศไทยนะครับ นะฮะธงชาติประเทศไทยครับ ส่วนข้างหลังนะครับก็จะเป็น at vfriend official นะครับ ก็จะเป็น Instagram ของพวกเรานะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นอ่า trick นะครับ trick ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะฮะเขียนว่า trick นะครับ แล้วก็ friend นะครับ ก็คือ trick friend นะฮะ ก็ข้างล่างก็จะเป็น วงกลมนะครับ เป็นควันวงกลมพ่นออกมาสองลูกนะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อ ผ่าน add ไลน์ได้เลยครับ ร้าน Vape Friend Shop นะครับเขามีขายอยู่นะครับ ก็ ติดต่อมาได้เลย ผมออกแบบเองนะครับผมก็ชื่นชอบครับ ชื่นชอบในการเล่นควันนะครับ ก็นะทำในสิ่งหนึ่งที่ตัวเองรักนะฮะก็อยากจะให้มีอะไรที่มันเป็นแบรนด์ของตัวเองบ้างนะครับ ก็อ๋อก็ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับเอ่อซื้อเสื้อนะครับ ก็จะแถม หนังสือนะครับของ Vape On นะครับ Vapevolution นะฮะ ก็ในนี้ก็จะมีเนื้อหาสาระมากมายนะครับ เกี่ยวกับน้ำยา mod หรือว่าเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหลายนะครับ ก็ จะมีอยู่ทุกอย่างเอ่อ ส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ มีบทสัมภาษณ์ต่างๆนะครับของหลายๆคนนะครับ น้ำยาอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะมี ที่มาของพวกเรานะครับ ประวัติของพวกเราว่า VFriend เป็นมายังไงนะครับผมก็ ใครสนใจก็ ติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ เสื้อ VFriend นะครับ แถมหนังสือ Vape On หนึ่งเล่มนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีนี่ด้วย มีสอนเล่นควันด้วยนะครับ โดย Cloudy นะฮะเอ ก็คือโยนะครับ เพื่อนผมเองนะครับผมเขาก็จะมีสอนเล่นควันในนี้ด้วยนะครับ ก็ซื้อไปอ่ะ เสื้อแถมหนังสืออ่ะผมว่าคุ้มนะ จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มอด high-end ต่างๆนะครับ ก็อยู่ในนี้หมด ก็จะเป็น volume หนึ่งนะครับ limited นะทำมาฉบับ มีจำกัดนะครับ ผมหมดแล้วก็หมดเลยนะ ตอนนี้ผม มีจำนวนจำกัดในหนังสือเล่มนี้ห้าสิบเล่มนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้จับจองกันไปนะครับ ถ้าได้ซื้อเสื้อของ VFriend ไปนะครับ ก็ แพ็คคู่นี้เลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ แถมหนังสือ Vape On นะครับผมก็ถ้าชอบก็ติดต่อไปที่แอดไลน์ได้เลยนะครับ Vape Friend Shop นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับนะฮะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวลวด Ecigguo นะครับผมยังไงวันนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อสั่งซื้อ ลวด Ecigguo นะครับ ก็ติดต่อได้สองช่องทางนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับมีทั้ง แอด Vape Friend Shop นะครับ แล้วก็จะมี Facebook ของ Ecigguo นะครับเขาชื่อพี่โอนะฮะติดต่อเขาได้โดยตรงเลยนะครับผมยังไงฝากไว้เท่านี้นะครับ ใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือพูดคุยกับผมโดยตรงก็ติดต่อ Facebook ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมแปะ Facebook ไว้อยู่นะครับ ส่วนใครที่อยากชมคลิปเล่นควันนะครับ หรือว่าติดตามผลงานที่ผมเล่นควันเล่น trick นะครับ ก็ ผมจะแปะ ไอ จี ไว้ในด้านล่างเช่นกันนะครับ ครับ ยังไงวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
I pray that you just would love me back, love me back, love me back. Pray that you just would love me back, love me back. I pray that you just would love me back, love me back. I pray that you just would love me back, love me back.
It's funny how I never thought I'd relate to Drake, 'cause the woman that I would try.